ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายรายการกับช่วง Open Box นะครับที่เราทั้งสองคนนะฮะจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ให้กับคุณผู้ชมได้สัมผัสกันครับก๊อฟ
วันนี้นะครับบก.เผอิญว่ามีแฟนเพจของเรานะครับเขาส่งข้อความมา
มีแฟนเพจด้วยเหรอ
มีสิครับหมอ
โอ้มีสมาชิกด้วยนะครับ
มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ inbox เข้ามาบอกว่าเอ๊ะ
ว่า
พี่ก๊อฟครับอยากจะให้
ครับ
Review โน้ตบุ๊กในส่วนของโน้ตบุ๊กราคาประมาณงบประมาณ 20,000 นิดๆนะครับเขาจะเอาไปใช้ในการเรียนการสอน
อยากรู้ด้วยอยากรู้เพราะผมอยากเอาไปเรียน
ใช่ไหมหน้าตายัง <laughs> ก็เลยต้องจัดตามคำขอครับกับรุ่นนี้เลยครับ
ยังเด็กอยู่ นะครับ ครับ
นี่เลยครับ
โอ้โห
มาเร็วไหมฮะ
เมื่อกี้มันมีแบบอะไรมาเนี่ยนะ
ควันเลยฮะ
แหมครับ
นี่คือชื่อรุ่นว่า HP Pavilion 15 นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับการเรียนการศึกษา
ครับผม
เพราะอะไร
เพราะอะไร
ไปดูสเปคเขาเลยดีกว่าครับ ครับจากสเปคแล้วบอกก็จะเห็นว่าเป็น CPU ที่เป็นตระกูล Core i7
ขอ i7 ใช่
นะครับกราฟิกการ์ดก็จะเป็น NVIDIA ด้วย
NVIDIA ครับ
Performance นี่เหมาะกับการเรียนการศึกษานะครับเพราะอะไรนะครับเรา
ใช่
test บน Performance Test 8 แล้วนะครับได้คะแนนถึง
ครับ
1,994 คะแนนเลยครับท่านผู้ชม
อือหือ
เรียกว่าเหมาะกับงานตัดต่อ
อันนี้ถือว่าสูงไหม
ก็ถือว่าสูงเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นคอเกมล่ะอยากจะเอาไปเล่นเกมบ้างไหม
ถือว่าสูงนะครับ ฮะ
เราก็ทดสอบบน 3D Mark ครับ
3D Mark
3D Mark ได้ถึง 1,394 คะแนน
โอ้โห
ก็จัดอยู่ในระดับเกมระดับกลางแล้วนะครับพวกเกมออนไลน์เกมกราฟิกระดับเป็น
ระดับกลางครับ
2D หรือ 3D ระดับกลาง
ครับ
ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมที่เป็นแฟนเราอยู่เนี่ยที่กำลังบอกจะเอาไปเรียนเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะมาก
ฮะ ตัวนี้นะครับ
แต่เห็นจุดเด่นตรงนี้ก็คืออะไรบ้างครับท่าน
ผมเห็นมีสีนี่ค่อนข้างแบบว่าเป็นโดดเด่น
โดดเด่นไหมฮะ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือสีที่โดดเด่นครับรับรองว่าตั้งปุ๊บเนี่ยเห็นแต่ไกลเลย
ครับ เห็นแต่ไกลเลยนะครับ
<laughs> ซึ่งตัวนี้จะบอกว่ามีทั้งหมด2สีนะครับท่านผู้ชมก็คือมีสีฟ้า
ครับผม กับ
และสีขาว
สีขาวด้วยเหรอครับ
นะครับเอาใจวัยรุ่นวัยเดียวกับบก.
ใจวัยรุ่น วัยเดียวกับผมใช่
นะครับ และนอกจากนั้นก็คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการดีไซน์พอร์ตเชื่อมต่อก็มาครบ
ครับ
นะครับเหมาะการเรียนการศึกษาอย่างที่บอกก็คือไม่ว่าจะเป็นพอร์ตในตัวของอะไรครับบก.ฝาก
ยกหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้นะครับ
โอ้โห ปิดแรงๆก็ไม่ว่าเหรอ
ไม่ว่าครับตัวนี้ก็เป็นเรื่องระบบความร้อนนะครับในส่วนของพอร์ต network HDMI นะครับและส่วนของ
ฮะ
USB 3.0 ถึง 2 พอร์ตนะครับ Media Card Reader นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือจะมีในส่วนของ
ครับ อ่า อีกด้านหนึ่ง
พอร์ตในส่วนของตัว DVD นะครับ
อ๋อมี DVD มาด้วยนะครับ
เพราะว่าการเรียนการศึกษาเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องไลฟ์เรื่องอะไรไง งานรายงานนะครับอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็
ส่งรายงาน
USB 2.0 ให้
ครับ
ในส่วนของตัวมีระบบตัวนี้ก็มีระบบฮาร์ดดิสก์กันกระแทกนะครับ
ครับ
เรียกว่า 3D Drive นะครับเวลาเราเกิดระบบตกมาเนี่ยมันจะมีการช็อคมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เหมือนกัน
นิดนึง
นิดหนึ่งนะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือต้องบอกว่าน้ำหนักซึ่งต้องบอกตัวนี้ก็มีน้ำหนักพอสมควรเพราะเป็น15
อ๋อโอเค
นิ้วนะครับด้วยน้ำหนักขนาด
ครับ
2.54 กิโล
2 โลครึ่ง
2 โลครึ่ง
นะครับผม
ก็เหมาะกับวัยรุ่นไงอย่างที่บอก
เหมาะกับนักกล้ามด้วย
<laughs> นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
แต่อีกจุดไฮไลท์ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นอย่างที่บอกว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ย
ฮะ
แน่นอนครับ
แน่นอน
ต้องไปอยู่ที่ภาย
ภายใน
ในของตัวนี้คือ
เรามาตรวจภายในกันเอาไม่ใช่เหรอมาเช็คกัน
ไม่ใช่ เรามาแนะนำ
แนะนำกัน
ตัวนี้นะครับเมื่อเรามาตรวจภายใน
ไหนบอกไม่ตรวจไง
<laughs> ไม่ใช่เรามาโชว์
โอเคมาเช็คหน่อยมาเช็คหน่อย
ตัววัสดุตัวนี้เป็นอลูมิเนียมจะมีความแข็งแรงทนทานครับบก.พี่โป้ครับพี่โป้ต้องชอบแน่นอนนี่คืออะไรครับ
ครับ ครับ นี่คือนิ้ว
ไม่ใช่
อ๋อระบบ Beat Audio
ระบบเสียงแบบ Beat Audio
ผมชอบ Beat Audio ผมชอบระบบ sound เสียงเพราะเวลาผมดูสารคดีช้าง
ครับ โอ้โห
แปนแปน
อ๋อเป็นคนดูสารคดีด้วยนะ
โอ้เราต้องเรียนไง
นี่แหละครับสำหรับ HP Pavilion นะครับ 15-239TX ครับ
โอ้ยาวมากแต่ก็ขอบคุณนะครับที่มานำเสนอต้องบอกว่าเหมาะกับนักเรียนนักศึกษา
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่น้อง request มาอยากจะดูตัวโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับกอล์ฟก็จัดให้นะครับ
ใช่ครับ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณบริษัท Speed Computer นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับสนับสนุนสินค้าที่มาเปิดกล่องในวันนี้นะครับ
ครับผมและก็คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับเรานำเสนอข่าวสารทางด้าน IT แอปพลิเคชัน และก็อุปกรณ์นวัตกรรมใหม่ๆอย่างเช่นตัวนี้ครับผม
ครับผมอย่าลืมนะครับพบกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ 3 ทุ่ม 45 นะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 นะครับระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ